ครับสวัสดีทุกท่านด้วยครับผมซึ่งรายการสมัยชาแนลในวันนี้จ้าก็ เหมือนเดิมผมมาอ่านนิยายต่อครับผมอ่านต่อจาก part แรกสดๆนะครับผมใหม่ ไอเปิดเพลงอ่ะเดี๋ยวอันนั้นว่ากันใหม่ ครับผมคืนที่2ครับผมโอเคเริ่มกันเลย ไมเคิลตื่นขึ้นมาจากเตียงที่บ้านของเขา เขาคิดว่าในภาพความทรงจำนั้นเป็นแค่ความฝันความฝันที่เสมือนจริง เขาลูบหัวตัวเองเบาๆฝันอะไรกันเนี่ยน่าขนลุกชะมัด เข้าไปที่ร้านนั่นอีกครั้งในเวลา1 ทุ่ม ตอนนี้เขากำลังเข้าไปที่ไปเจ้าของร้าน กริ๊ง อยู่โอเค อ้าวไมเคิลวันนี้เข้าไปเร็วเหรอจ๊ะ ไมเคิลนิ่งเงียบอ๋อครับวันนี้จะเข้าไปเร็วนิดนึงครับผม วันนี้ฉันจะไปข้างนอกเหมือนกันละฝากด้วยนะจ๊ะ ห้องยามไมเคิลสมิธ เขานั่งแบบนี้มาสัก1 ชั่วโมงแล้ว ไมเคิลเกร็ง จ้องมองด้วยความรอดความหวาดเสียวแบตเตอรี่96โอเคแบตไม่ค่อยลดเท่าไหร่ยังจะพอถึง6 โมงได้อยู่1 นาฬิกาแบต80ในเวลานี้รู้สึกกลัวจริงๆเขาหยิบกล้องมาดูนิ่งๆห้องตุ๊กตามันยังไม่หายทุกอย่างปกติ เป็นอีกครั้งจริงๆ ตี 2ไมเคิลเริ่มมองซ้ายขวาอย่างกังวล ดึกแล้วสิ ขอให้ผ่านคืนนี้ไปดีๆเถอะ กรักกรักกรัก ไมเคิลสนุกกับเสียงค้นบางอย่างเขาหยิบกล้องขึ้นมาดูเขาไปห้องตุ๊กตาที่คราวนี้ เป็ดหายงั้นเหรอ แย่จริงอยู่ไหนวะ เขากดไปที่ห้องอาหารเขาเห็นเป็ดสาวตัวนั้นกำลังนั่งอยู่ดวงตานิ่งๆกับปากที่กำลังอ้ายิ้มอย่างโรคจิต ให้ตายสิ เขากดไปที่ตุ๊กตาจิ้งจอกสีแดง มันเอาหัวโผล่ออกมาจ้องมองอย่างน่ากลัว เวรดีจริง เขากดไปที่ห้องตุ๊กตาด้านซ้ายทุกห้อง กล้องพังโอ้ my god บ้าเอ้ยเขาวางกล้องลงกดไปที่ประตูซ้ายชิง สาวเป็ดโผล่มาด้วยดวงตาวาวาบ วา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 บ ผมสีเหลืองสั้นปลกตาเล็กน้อยแต่ก็ยังเห็นอยู่ ดวงตาที่อาฆาตบางอย่าง เขาปิดประตูอย่างพวกเรา เขาปิดประตูลงอย่างหวาดกลัวเป็ดตัวนั้นจ้องมองที่เขาปากพร่ำไป ช่วยด้วย ฆาตกร ฆาตกร พวกแกเป็นใครกันอะไมเคิลถามเป็ดตัวนั้นนิ่ง ชิก้า เขานิ่ง เขาไม่พูดอะไรต่อไปเขากดไปที่ห้องตุ๊กตาอีกครั้ง ตุ๊กตาหายแย่แล้วสิแบต36%เขากดไปดูชิก้าอีกครั้งหายไปแล้ว ติ๊งตอง อยู่ดีเสียงอย่างสังหรณ์ของเขาก็ดังขึ้นเขาหายใจหอบอย่างอ่อนแรง ภายใต้ห้องแคบๆที่เขาเก็บตุ๊กตาไว้นั้น มีตุ๊กตาสามตัวกำลังพูดกันอย่างเบาๆ ชิก้า ต้องเร็วกว่านี้นะ โบนี่นายมาช้ากว่าฉันอีกนะ พอเถอะน่าว่าแกจะทะเลาะกันไปถึงไหน ตัวหมีตะคอก อีกสองตัวจ่อยกันเลยเดียว ยังมีอีก3 คืน อีก3 คืนที่เราจะได้เอาคืน <laughs> ครับผมอีก part ครับผม จบคลิปนี้ก่อนนะครับขอรับ สวัสดีครับผม เจอกัน bye.